น้ำพริกปลาทูสูตรนี้อร่อยมากค่ะ ทำง่ายด้วย และวิธีลวกผักให้กรอบอร่อยและสีเขียวสวยค่ะ อันดับแรกเรามาคั่วพริกหอมกระเทียมก่อนค่ะ เราจะใช้หอมแดง 10 หัว กระเทียมไทย 10 หัว พริกชี้ฟ้าแดง 10 เม็ด พริกขี้หนู 20 เม็ดค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ คั่วไปเรื่อยๆจนกว่ากลิ่นของพริกหอมกระเทียมจะหอมขึ้นมาแล้วก็ออกเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ค่ะ จะออกไหม้นิดๆก็ได้ค่ะ จะเพิ่มความหอมได้อีกค่ะ ตักใส่ภาชนะรอไว้ก่อนนะคะ เรายังไม่ต้องดับไฟนะคะ เราเอาปลาทูมานาบกับกระทะได้เลยค่ะ เพื่อให้ปลาทูของเรามีกลิ่นหอมนะคะ ทิ้งไว้สักพักค่ะ จนกว่าปลาทูจะส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็กลับด้านค่ะ ทิ้งไว้สักพักจนปลาทูส่งกลิ่นหอมขึ้นมาเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ นำปลาทูขึ้นมาพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาแกะปลาทูกันค่ะ แกะเอาก้างเล็กก้างน้อยออกให้หมดนะคะ เวลาทานจะได้ทานง่ายนะคะ แล้วเราก็มาเริ่มตำน้ำพริกปลาทูกันเลยค่ะ ใส่พริกกระเทียมลงในครกเลยค่ะ เติมเกลือลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติและก็ทำให้น้ำพริกไม่กระเด็นด้วยค่ะ แล้วเราก็ตำจนกว่าส่วนผสมจะละเอียดนะคะ เมื่อส่วนผสมละเอียดดีแล้วเราก็ใส่ปลาที่เราแกะเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไป 1 ช้อนชาค่ะ โขลกให้เนื้อปลาละเอียดดีนะคะ โขลกจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็เติมมะนาวค่ะ ความเปรี้ยวตามชอบเลยค่ะ จะใส่มากใส่น้อย แล้วเราก็โขลกให้มะนาวกับส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีค่ะ โขลกจนกว่าเนื้อปลาเราจะขึ้นเนียนแบบนี้เลยค่ะ มาดูวิธีลวกผักกันค่ะ มีเคล็ดลับทำให้ผักของเรา เขียวสวยแล้วก็มีความกรอบอร่อยค่ะ เปิดไฟใส่น้ำพอท่วมผักแล้วก็เติมเกลือลงไป1ช้อนชาค่ะ แล้วก็ปิดฝารอให้น้ำเดือดค่ะ เตรียมน้ำใส่น้ำแข็งหรือจะเป็นน้ำแช่เย็นจัดก็ได้ค่ะ เตรียมรอไว้เวลาเราลวกผักเสร็จแล้วเราจะได้เอามาใส่น็อกในน้ำเย็นจัดค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ผักของเราลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องต้มนานนะคะ ใส่ลงไปแล้วพลิกผัก ไปมาสัก 2-3 รอบก็พอค่ะ เพราะถ้าต้มนานแล้วผักมันจะเละไม่สวยนะคะ ลวกแค่พอให้เห็นว่าผักของเรามีสีเขียวใสๆก็พอแล้วค่ะ เมื่อเห็นว่าผักของเราสีเขียวใสแล้วเราก็ตักมาน็อกในน้ำเย็นได้เลยค่ะ วิธีนี้จะทำให้ผักของเรามีสีเขียวสวยแล้วก็กรอบอร่อยด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำผักไปจัดใส่จานได้เลยค่ะ